ค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ อัปเดตคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ ล่าสุดของล่าสุดค่ะ C สองแปดหนึ่งเจ็ด ออกคอลเลกชันของกระเป๋ารุ่นนี้มาเพิ่มอีกแล้วนะคะ จากคลิปก่อนพี่เคยนำเสนอไปว่ามีสีเอ่อเขียวอมฟ้า แล้วก็ตัวลายสี Signature ตอนนี้มีเพิ่มอีก สาม สีนะคะ เหตุผลที่นำมาก็อยากให้ทุกคนได้มีทางเลือกค่ะ เราอยากได้กระเป๋าสักใบหนึ่งถูกไหมคะ อยากรู้ว่ามันมีสีอะไรบ้างที่โดนตาโดนใจเรานะคะ ครั้งก่อนพี่แจ้งไปแล้วเรื่องขนาดจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ความสูงจากบนลงล่างก็ เจ็ด นิ้วเหมือนกัน สายสะพายอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่งถอดได้ปรับระดับได้ นำสายไปใช้กับใบอื่นได้ ส่วนสีที่เพิ่มเติมมานะคะ หนึ่ง สีบ้านเราขอใช้เป็นคำว่าสีม่วงนะคะ ขอเป็นสีม่วงหรือสีบานเย็น โอ๊ย พี่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีอะไร แต่สีนี้ สีขาวแน่นอนค่ะ ที่เป็นสีเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ อีกสีหนึ่งที่มาเพิ่มเติมสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ ตัวสีดำค่ะ สรุปนะคะ Addie Crossbody Bag จาก Coach Outlet มีทั้งหมด ห้า สีแล้วค่ะ ถูกตาถูกใจทักทายกันมานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ